ปานปานทิพย์
ดูเหมือนว่ารถจะมารับแล้วนะครับ โอ้นั่งหน้า วี ไอ พี เลยเหรอ
คนแล้วก็
ตอนนี้ผมเหมารถตู้
ค่อยดูดูไปเนาะ
วี ไอ พี เลย มีแค่สองคนไปส่งที่สถานีรถไฟหลวงพระบาง อ่ะไอ้ซื่อหยาง
คำผาย
คำผาย มันบอก
เจ้าไอ้คำผาย
ไอ้ขับรถตู้เนอะไปส่งที่สถานีรถไฟหลวงพระบาง ตัวเมืองหลวงพระบางจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟหลวงพระบาง สิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบ นาที
ห้าพันก็ได้แต่สามแสน สามแสนกีบ
ถึงแล้ว ไอ้ขอบใจหลาย
เจ้าขอบใจหลาย
เจอกันเตื้อหน้าเด้อ
เจ้า
อย่าลืมติดต่อไอ้ชื่ออย่างนะ
เจ้าหน้า ชื่อคำผาย
โอเค
หาย
<laughs>
เดินเงิน
ติดต่อหานะ
ได้เลยโชคดีเด้อ
เจ้าโชคดีเด้อ
โชคดีนะ
ครับ
อ่า
ขอบใจ
เจ้าโชค
อ่ะ ดูของคุณโมดเขาซื้อมา ไม่ดูสังขารตัวเอง ว่าจะเอากลับยังไงเนาะ
เนี่ย
ซื้อไม่บรรยาบรรยัง
จะบอกเวียงจันทน์ก็ยังยังไม่ได้ซื้อนะ
โอ้ย ดู อย่างนี้
นี่
อ่ะ เดินได้ไหม
ยังได้ได้
<laughs> โอ้ย
สบายมาก
อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์กันไปสถานีรถไฟหลวงพระบาง นี่ถือเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยนะ นี่ไงมาละ
โอ้ยไหวจริงไหม
อำนวยความสะดวกให้กับทุกคนนะครับ คนแก่ คนชรา คนหนุ่ม คนเฒ่า คนสาวขึ้นได้หมด
เฮ้ย
ไปถ่ายรูปก่อนดีกว่า หิวปะล่ะ
ไปลูกไปไป
พี่โมดกดลิฟต์
ปิด
ป้าบ
ระวัง
มันก็อ่านไม่ยากเนาะนี่
อ่า เปิดปิดเนี่ย
โอเค แต่เรายังไม่กดชั้นไงเรากดปิดอย่างเดียวมันก็ไม่ไปไง
ระวัง อ๋อเออ
นะ เราก็จะรอทั้งวันอยู่ในเนี้ย ในลิฟต์แก้วนี้จะร้อนนะครับเพราะว่ามันเป็นแก้วแล้วก็มันกลางแจ้งโดนแดดทั้งวันเนาะ
อ่า
ตอนออกออกอีกทางหนึ่งเนาะ
อืมถ้าออกทางเดิมตกกันเลย
มาแล้วโอ้ยสถานีรถไฟหลวงพระบาง
โอ้โห เฮ้ย
วู้
เอาไหมขายยัง
นี่
มาเจอกับบอลนี่มันไม่เสียอะไรเลยนะ มาหนูมา
พี่อะโชคดี
โชคดีสิโอ้โห แต่ผมมาคนเดียวผมก็อยู่ตรงนั้นแน่แล้วก็กลับ
<laughs>
นี่มาได้ทั้งเวียงจันทน์โน
เนี่ยถ่ายรูปตรงเนี้ยขอถ่ายตรงเนี้ยสักครึ่งชั่วโมง <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป ตรงนี้ที่รอคอยครับทริปนี้เลยจริงๆ เขาเพิ่งเปิดใหม่อ่ะมันก็เห่อเราก็เห่อ <laughs> เห่อกันหมด ต้องมาเก็บภาพ ภาพนิ่งวิดีโอเนาะต้องมีครบ โอเคเดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะครับ ครับในที่สุดตอนนี้ผมก็มาถึงที่สถานีรถไฟหลวงพระบางแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังข้อมูลหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีพี่โมดมาด้วย <laughs> ผมจะได้เล่าให้พี่โมดฟังเลย มา ผมจะ อธิบายคร่าวๆพอที่ผมจะศึกษามานะครับ นี่คือสถานีรถไฟหลวงพระบางซึ่งเป็นสถานีรถไฟ ที่นิยมที่สุดแล้วแหละที่คนที่เวียงจันทน์หรือคนที่ไหนจะเดินทางมาเพราะว่าคนจะมาเที่ยวหลวงพระบางโดยมีต้นทางจากที่นครหลวงเวียงจันทน์ โดยที่รถไฟเนี่ยเวียงจันทน์ไปจนถึงบ่อเต็นเนี่ยในเขตประเทศลาวเนี่ยมีความยาว
อ๋อ
สี่ร้อย กิโลเมตร
ครับ
จะมีอุโมงค์ทั้งหมดเนี่ยถึง เจ็ดสิบห้า
อืม
แห่งเลยนะพี่
อ๋อ
ตลอด สี่ร้อย กิโลมีอุโมงค์ เจ็ดสิบคือเยอะมากเพราะว่าเขาต้องทำเป็นเส้นตรงเพราะว่ามันเป็นรถไฟเร็ว
เออ อ่าอ่าครับครับ
มันมีทางโค้งไม่ได้เนาะอ่าแล้วก็รถไฟเนี่ยจะแบ่งเป็นสองขบวนคือขบวนรถด่วนกับขบวนรถธรรมดา
ใช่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 
ถ้าเป็นขบวนรถด่วนเนี่ยจะมี เจ็ดร้อยยี่สิบ ที่นั่งถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยจะเพิ่มเบาะกลางเบาะสามแถวก็จะเป็น หนึ่งพัน ที่นั่ง
อืม
ก็จะมีเยอะกว่าแล้วก็รถไฟธรรมดาจะจอดครบทุกสถานีเลย
รถจอดอะเนาะ
เขาจอดทุกสถานีแล้วเขาก็ใช้ความเร็วช้ากว่า
ไม่ได้อ่า
คือรถธรรมดาจะใช้ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเป็นรถด่วนจะใช้ความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วจากเวียงจันทน์ไปถึงบ่อเต็นอ่ะจอดแค่สี่สถานี
อ๋อ
คือสี่สถานีสำคัญก็คือวังเวียงหลวงพระบางแล้วก็บ่อเต็น
อ่า
แล้วก็ไซยบุรีอีกอันหนึ่งเป็นสี่สถานีจากต้นทางที่นครหลวงเวียงจันทน์
อ๋อ ครับ ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสถานีรถไฟกันครับ ใกล้ได้เวลาแล้วเหลืออีกชั่วโมงนึงอ่ะ แต่ว่าระบบที่นี่นะต้องมาก่อนชั่วโมงนึงเนาะ คิวยาวมาก มาช้านี่ตกรถไฟได้เลยอ่ะ คิวยาวมาก คิวยาวสุดๆเลย
Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really
การเข้าไปภายในสถานีรถไฟจะต้องมีการตรวจอย่างละเอียด ผมได้ทำคลิปข้อควรรู้เบื้องต้นสำหรับการเข้าไปภายในสถานีรถไฟเรียบร้อยแล้ว ลิงก์อยู่ในช่องคอมเมนต์เลยครับ
Me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it.
ได้เวลาแล้วบ่ายโมง สามสิบสี่ตอนนี้คนก็ทยอยเดินเข้าไปแล้วครับ เยอะมาก อ่ะ ไปได้เลยนะ คนเยอะมากแล้วก็วุ่นวายมากเลยครับ เขาปล่อยให้เดินเข้ามาพร้อมกันทีเดียว โอเค ถูกแล้ว ใจไหล โอเค เรายืนถูกตำแหน่งแล้ว คนเยอะมาก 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 คนมากหลาย คนเยอะขนาด เจ้าหน้าที่เขาให้ยืนแค่ตรงเสานะ ห้าม ห้ามเกินเสาออกไปนะครับ โอ้ย อลังการนะ ขบวนรถไฟล้านช้างครับ มาแล้ว
เราขึ้นทางนี้
แล้วเหรอ ไหนวะ โอ้ย คนมากหลาย คนเยอะมาก เป็นมหกรรมจริงๆ จะได้ขึ้น
อ่าครับครับครับเอาเลยฮะ
เชิญเลย เชิญเลย โอ้ย แบบ แออัด เยียดยัดสุดๆ ไปหาที่นั่งกันเถอะ ผมได้ที่นั่ง เก้า เอ นะครับ
ของคุณสามเอใช่ไหม
ใช่ เอ้ยเก้าอ่ะ โอ้ย
จากประสบการณ์ที่เที่ยวอ่าจากประสบการณ์การ
กว่าจะขึ้นได้
การขึ้นรถ รถไฟความเร็วสูงนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะ มา มาหาประสบการณ์ครับ โอ้คนเยอะมากเหมือนเหมือนเหมือนเรามาร่วมมหกรรมใดมหกรรมหนึ่งเลยครับ
คนเยอะมาก เหนื่อยเลยอ่ะ
อ่า
รถไฟออกแล้วครับ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาที ตรงเวลามาก อุโมงค์นี้ยาวมาก อุโมงค์นี้ยาวไม่ออกสักที โอ้ แม่น้ำซองบอก อุโมงค์ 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 อุโมงค์เจ็ดสิบห้าแห่ง อุโมงค์ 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 มีแต่อุโมงค์ รถไฟใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที ก็มาถึงสถานีรถไฟวังเวียงครับ
เฮ้ยดูนู้น
อะไร มาถึงแล้วสถานีรถไฟวังเวียง
เออเดี๋ยวเราก็มาอีก
ไปแล้ว กำลังออกจากสถานีรถไฟวังเวียงครับ ไปหาขึ้นรถเข้าที่ไปตัวเมืองวังเวียงครับ ส่งถึงรีสอร์ทบอ นี่คือรถที่จะเข้าเมือง สบายดี
ไปในเมืองบนเจ้า
นั่นเรา
เด้อออกเลยเด้อ
ไปเก็บคนเดียวเก็บหลายคน
เออผิดด้านเข้าใจเป็นทุกคนอ่ะ
สามคน
จอดส่งตามโรงแรมครับ ถือว่าโอเคมากๆ สะดวกดี ราคาเดียว
โอเค
เราไปต่อ มีพี่คนไทยมาด้วย สองคน โชคดีครับพี่ครับ ขอบคุณมากครับพี่โชคดีครับพี่ครับ
สถานีรถไฟวังเวียงจะอยู่ห่างจากตัวเมืองวังเวียง ห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สิบ นาที
เข้ามาข้างในให้เลย อ๋อใจใจดีหลายเนาะ มาถึงแล้วครับ โรงแรมที่เราจะพักในคืนนี้ วิลล่าน้ำสอง อยู่ริมแม่น้ำซอง วิวดีมากอะ เดี๋ยวให้พาไปดูวิวนะ ไปเช็คอินก่อน สบายดี จองมาชื่อบอล
สองห้อง
นั่นแล้ว
สบายดี
ไปพี่ โอเค เดี๋ยวไปเช็คอินใช่ไหมครับ โอเค นี่ห้อง ห้องน้ำ ได้ห้องใหญ่แบบนี้ ริมแม่น้ำซอง อ่า ทุกอย่างดูดีมีครบ โอเค เดี๋ยวไปเช็คอินแล้วก็พักผ่อนสักครู่นะครับ
สรุปค่าใช้จ่ายดังนี้ครับ รถไปส่งสถานีรถไฟหลวงพระบาง สามหมื่นห้าพัน กีบ รถไปส่งตัวเมืองวังเวียง สามหมื่น กีบ ค่าที่พักวังเวียง หกร้อยยี่สิบห้า บาท รวม เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท โปรดติดตามต่อเที่ยววังเวียงใน อี พี ที่ แปด ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ